โอเคมาก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ เราจะมาเล่น Minecraft กันนะครับ คืออันนี้คือผมก็เล่นไปไกลแล้วนะ ก็แบบไกลไปประมาณนึงอะ คือก็มีบ้านอยู่อะ ของในตัวก็มีแค่นี้ครับโต๊ะ enchant ยังไม่มีเลยอย่า แต่เรามีเพชรแล้วนะทุกคน เราไปเจอมาตอน ลงเหมืองนะทุกคน เดี๋ยวหาก่อนนะ นี่ไงทุกคน เราเจอมา ที่เหลือเดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะทุกคน เดี๋ยวขอทำสายล่อฟ้าด้วย เอา Ender Pearl เก็บธนูก็เอาไว้ค่อยอัปเกรดตอนใช้ โอเคทุกคนน่ะ มา เดี๋ยวขอเอา potato เก็บก่อนนะทุกคนครับ โอเค โอเค มาทุกคนก็นี่ไงที่เพชรที่ผมเจอก็มีแค่เม็ดเดียวนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ากูขี้เกียจลงหาของในเหมือง ก็ทุกคนงงใช่ไหมว่ามีเพชรแค่อันเดียวแล้ว enchant ธนูได้ยังไง มัน drop จาก skele ครับ ได้ unbreaking กับ power แบบโคตรดีใจอะ แต่ unbreaking แค่1ครับ แล้วก็ power 2แต่ก็แรงนะยิงมันยิงเจ้าของตายเลยอะ หมายถึงยิงมันนะไม่ได้ยิงผมนะ เดี๋ยวขอใส่ล่อฟ้าไว้ก่อนเผื่อ ก็คือทองแดงเยอะอะครับ โอเคใส่ล่อฟ้าบล็อก โอเคเราเอามาบล็อกเดียวพอนะ เดี๋ยวเราจะทำสายล่อฟ้าเอาไว้สักประมาณ ไม่เอาเราไม่อยากยุ่งเราต้อง ปักที่พื้น แล้วก็ใช่ มันฝนตกเมื่อไหร่เราก็เปรี้ยงตรงนั้นนะฮะ แต่สิ่งที่ควรระวังก็คือสนิม ผมยังหารังผึ้งไม่เจอเลยทุกคน อีกอย่างไป Nether Piglin ก็ไล่ฆ่ากูอีกไม่ไป เข็ดเลยไม่ไปแล้วฮะ ผมก็ว่าจะกะลงเหมืองเนี่ยแหละเดี๋ยวขอลงพรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวลงเหมืองพรุ่งนี้ไปนอนกัน ไม่สงสัยจะไม่อุดไว้เพราะว่าจะทำเป็นแบบห้องอะ ที่เราจะปลูกพวกเห็ดอะครับ มาทุกคน นี่ที่ตีเหล็กอีอย่างผมตีกับไอ้พวกนั้นแล้วด้วย ไอ้พวกโจรป่าทุกคน นี่ได้แล้วนะได้มาจากการตีไอ้พวกโจรป่า กระตุกกระตุกหน่อยขออภัยด้วยนะครับ ไม่ใช่เครื่องเร็ว ไปเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกัน ผมทำเป็นที่เหมืองก็เอาสักตรงนี้แล้วกัน เอาบล็อกมาอุดแป๊บหนึ่งบล็อกอุด เอาดินแล้วกัน อะไรอุดได้โอผมเอาอุดหมดอะแล้วนะ คือกูบล็อกอะไรก็ได้เพราะหินไม่มีแล้วอะหินเอาไปใช้หมดละ หินนี่จำเป็นสุดๆมาทุกคน ดึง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 เหาะดึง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  เดี๋ยวขอเจาะเอารั้วออกก่อนนะ คือรั้วทำไว้เพื่อกันพวกซอมบี้อะไรพวกนี้นะฮะ ทุกคนแบบสร้างต่อ นี่ไงมีอันนี้อยู่นะทุกคนขนแกะ โอเค เดี๋ยวขอไปหาไม้ไปเอาไม้ก่อน เอามาทำประตูอะทุกคน โอ้นี่ไงเรามีประตูอยู่แล้วจำไม่ได้ได้ไงเนี่ย ไปทุกคนเราทำเอาไว้นี่เอาติดผิดที่อีก ถ้าผมโชคร้าย แบบโชคร้ายมากๆคงวางออกซิเดียนผิดที่เลยทุกคน เคยดูกันไหม ใช่ต้องมีคนบอกว่ากูไม่เคยดูถามทำไมไม่รู้จัก <laughs> สิ่งที่เราห้ามลืมเลยครับท็อตครับท็อต ถาม ทุกคนคงอยากรู้ทำไมผมมีท็อตผมมี stick แค่2 อัน กูใช้จนหมดตูดแล้วอะ อ๋อนี่ไงยังมีอยู่ถ่านเต็มตู้เลย นี่ไงถ่านเต็มตู้เลย โอเคทุกคนเราคราฟก่อนนะ เอาเยอะๆเลยนะ โอเคหมดละ เดี๋ยวเราใส่คืนกันนะทุกคน ไปเราลงเหมืองกัน โอ้ยฝนตกอ๋อไป ตอนเช้าๆมา แบบนั้นทุกคนคงงงใช่ไหมฝนตกทำที่ล่อฟ้าไว้มึงทำไปทำไม ใช่ไหมทุกคน ยังไงก็ต้องนอนอยู่ดีก็ นะเผื่อมันฝนตกเขียเลยนะ หลับไม่ได้ครับทุกคนโอ้ไม่ไหวเลย หลับไม่ได้ไม่หลับแม่งแล้วไป ตัดไม้อะเอ้ยไปขุดเหมืองดีกว่า ไปทุกคนไป ลงเหมืองยาว1 วัน เต็ม ไปทุกคนไป เดี๋ยว ผมเห็นลามาปีน มาเกิดอะไรตรงนี้เนี่ยมึง ไปนะทุกคน คงงงสินะทำไมกูกดแบบงงๆ เอาทุกคนเราเจอถ้ำ และก็ โอเค ไม่ยิงธนูว่าวด้วยนะทุกคน โอ้ย โอ้ โอ้ เคธรรมะช่วยเรานะทุกคน แตก Thank you ลามะ โอเคทุกคนเราโง่อีกแล้ว ใช่กูลืมถอดนี่ ให้ตายเถอะ อ๋อกูก็โง่ตาถ่วยเนาะ ไปทุกคนเราไปต่อ นี่ขุดถ่านมาไม่ขุดถ่านก็เวนนะทุกคน ใครที่อยากเล่นกับผมก็สามารถแอดออมเล็ตมาได้เลย เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้ตอนใต้คลิป ตอนท้ายคลิปอะ แล้วก็แอดด้วยนะใครอยากเล่นด้วยอะ ทุกคนสามารถโดเนทผมได้นะทุกคน มาทุกคนเราขุดแร่ต่อนะทุกคน ขุดแร่ต่อนะทุกคนมา โอ้ย ทุกคน โอ้พื้นที่เต็มอีกแล้วว้าว ว้าวพื้นที่โทรศัพท์เต็มอีกแล้วว้าว โอ้ very very thank you ทุกคน เราจะบ้าตาย โอ้โห หมุน Cookie to me at the send. You been me the garden, know me at you can. Call me when you want, yeah. Call me when you need. Call me in the morning, call me on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, call me on the way. โอ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอ้ทุกคนเราอัดแค่16 นาทีไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็เจอแร่เหล็กแล้วก็พอใจแล้วมั้ง โอเค very very thank you ทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วกันนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย แฮมอาแฮม สำหรับคลิปจบท้ายทุกคนสามารถโดเนทผมได้ ภายในคลิปนี้ ไม่สิภายในตอนนี้ ก็ถ้าใครอยากจะ ซื้อ game pass หรือ donate ผมนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะมีทิ้งลิงก์ตัวละครผมไว้ หรือไม่ก็ทิ้งลิงก์ map เอาไว้นะฮะ เป็น map ของผมนะฮะ ที่แบบว่าจะมี game pass เอาไว้นะ ก็นี่ map นี้เลยครับ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดู game pass กันเลย game pass สามารถเลือกได้ระหว่าง7 บาทหรือแบบ โอ้ดินพันไปเลย เมื่อทุกคนเราก็เข้ามาแล้วที่ map ผมนั่นเอง มา game pass นะครับทุกคน นี่ก็จะมี game pass ขึ้นมา สามารถเลือกได้ตามใจเลยนะฮะ นี่เป็น game pass ที่ผมทำขึ้นมา นี่ก็เลือกได้เลย ข้างล่างจะสำหรับสายเปย์หน่อยนะ แบบใครอยาก donate เยอะๆก็31 Robux หรือไม่ก็50 Robux ไปเลยนะฮะ ถ้าเรื่อง game pass เดี๋ยวผมค่อยสอนใน EP หน้านะฮะโอเค ก็ นั่นแหละทุกคนใครสามารถทุกคนสามารถแบบ donate ผมได้ด้วยกัน นี่แหละครับ ซื้อ game pass ของผมนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ ทิ้งลิงก์ชื่อผมไว้ให้แล้วก็เข้ามาดูใน map เอานะ ไม่ดิ ทิ้ง map ไว้ให้เลยแล้วกัน ทิ้งเป็นลิงก์ map ไว้ให้ แล้วเดี๋ยวทุกคนค่อยเข้าไปแล้วก็กดซื้อ game pass เลยนะ อ่ะ นี่ map นี้ยังไม่ได้สร้างอะไร ก็คือจริงๆนะผมก็สร้างได้แหละ แต่อย่างครับทุกคน โคตรยากเลยสคริปต์น่ะ เขียนยากมาก เอออ่ะฮะ ครับทุกคนนั่นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ bye bye แอดได้นะ แอดได้ แต่ต้อง donate นะ donate 31 Robux อะเออ โอเค bye bye พบกันคลิปหน้าจ้า
No, I don't want you said it was. I'm loving what I.